จังหวัดขอนแก่นเปิดเมืองรับนักปั่นจักรยานท่องเที่ยวทั่วประเทศ ให้เดินทางมาท่องเที่ยวจังหวัดขอนแก่น ปั่นจักรยานชมเมืองและจุดชมวิวหินช้างสี ที่สนามกีฬาองค์การบริหารส่วนจังหวัดขอนแก่น นักปั่นรถจักรยานจากจังหวัดขอนแก่นและจากทั่วประเทศกว่า ห้าร้อย คน ได้เข้าร่วมกิจกรรมปั่นจักรยานประชาสัมพันธ์เส้นทางแหล่งท่องเที่ยวจังหวัดขอนแก่น ซึ่งจัดโดยสำนักงานท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดขอนแก่น โดยมีนายสุเทพมณีโชติ รองผู้ว่าราชการจังหวัดขอนแก่น นายสุรสิทธิ์สิงห์หลง ท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดขอนแก่น ได้นำนักปั่นรถจักรยานยนต์ปล่อยตัว เพื่อปั่นจักรยานชมเมืองขอนแก่น ไม่ว่าจะเป็นบึงแก่นนคร พระมหาธาตุเจดีย์เก้าชั้น วัดหนองแวง พระอารามหลวง วัดชัยศรี ตำบลสาวัตถี สวนรุกขชาติน้ำพอง ก่อนจะไปสิ้นสุดเส้นทางที่จุดชมวิวหินช้างสีอุทยานแห่งชาติน้ำพอง อำเภอบ้านฝาง รวมระยะทางกว่า หกสิบ กิโลเมตร นายสุเทพมณีโชติ รองผู้ว่าราชการจังหวัดขอนแก่นได้กล่าวว่าการจัดกิจกรรมในครั้งนี้เป็นการส่งเสริมและประชาสัมพันธ์เส้นทางท่องเที่ยวของจังหวัดขอนแก่น รวมทั้งพื้นที่ในเขตอำเภอเมืองขอนแก่น และอำเภอบ้านฝาง ซึ่งนักปั่นจักรยานจะได้ชมและสัมผัสเส้นทางการปั่นจักรยาน โดยเฉพาะจุดเส้นชัยที่จุดชมวิวหินช้างสี จะได้ชมวิวทิวทัศน์ของอ่างเก็บน้ำเขื่อนอุบลรัตน์ที่สวยงาม และมีชื่อเสียงของจังหวัดขอนแก่นอีกด้วย News24 เอกพงศ์พุทธาภาพข่าว นิราชทิพย์ศรีรายงาน